สวัสดีครับผมก็เริ่มต้นอีกครั้งนะฮะเป็น ครั้งที่2นะฮะที่เอามาลงนะฮะ อันนี้เสียงจากผู้ใช้โดยตรงนะครับ ก็คือ ตัวกระจังหน้านะฮะ ใช้สีลอกได้พ่นนะฮะ ล้อก็เหมือนกันนะฮะ ใช้สีลอกได้พ่นนะครับ กระบะ MG นะครับผม ฮะ ก็สำหรับ รถคันนี้ ของผู้ใช้เองก็พอใจนะฮะ ตอบโจทย์สำหรับ ผู้ใช้เองนะครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์กับทุกคนนะครับบันไดข้างก็ใช้สีกระป๋องสเปรย์พ่น เอานะฮะ พ่น ซ้ำบ่อยๆบ่อยๆก็จะอยู่ทนนะฮะ กระจก ก็เช่นเคยนะฮะ ใช้ฝาครอบดำพ่นทับ ปิดทับไป เช่นมือจับประตูนะฮะ ฝาเปิดท้ายน้ำมันฮะ ล้อใช้ สีลอกได้พ่นฮะพอเวลาพ่นก็ใช้ถุงพลาสติกนะฮะ ครอบดิสเบรกไว้นะฮะ แล้วก็พ่นเลยฮะ นี่ผมใช้เวลาพ่นไม่นานนะฮะพ่น4รอบ4รอบนะครับ รอบแรกให้พ่นบางๆบางเท่าที่จะบางได้นะฮะ นี่ฮะสีลอกได้ใช้3กระป๋องกว่านะฮะไม่ถึง4กระป๋องดีนะครับนี่เพิ่งพ่นเสร็จนะครับผม ครับก็ ใช้มา 20,000 กว่าโลนะครับ ก็ตอบโจทย์ได้ดีนะฮะ ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากก็ ตรง กันชนนี่จริงๆมันจะมี แสงสะท้อนเป็นสีแดงฮะคือ มันจะ ไอ้นั่นมากไปก็เลยใช้สีลอกได้นี่แหละฮะพ่นเอานะฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้เลยฮะ ใช้สีลอกได้พ่นนะฮะ นะครับ โดยรวม ที่ใช้มานะครับ ตอบโจทย์ มากนะฮะ พ่นสีลอกได้นะแต่งดำนะฮะ ยก2นิ้วนะครับ ภายในก็ใช้ได้ครับลองไปหาเอาเองนะ ส่วนรถก็ตอนนี้ก็ ดีมากๆนะฮะ โปรแต่ละค่ายก็ แต่ละดีลเลอร์ไหนก็ลองคำถามดูนะฮะลองเข้ากลุ่ม MG ก็ได้นะฮะ ก็พิมพ์เข้าไปใน Facebook นะก็จะเจอกลุ่มพวกผมนะฮะ ก็นี่นะฮะ ตอบโจทย์ได้ไหมได้ฮะ เครื่อง 2,000 ซีซี 161 แรงม้าประหยัดดีฮะ ดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อนะครับรุ่นนี้ เบรกได้ สบายใจนะครับโอเคนะครับผมเอาไว้ คราวหน้าว่าจะไปแต่ง roll bar นะฮะใส่ roll bar เพิ่มขึ้นแล้วก็ อาจจะไม่แต่งไม่มากฮะผมกลัวแต่งมากไปมันจะเลอะรถนะฮะ เลอะมากไปผมชอบแบบเรียบๆแบบสบายๆอาจจะใส่แค่ roll bar อะไรอย่างเงี้ยฮะ ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ